You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications.
ก่อนชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ
This content is general audience, and all ages admitted.
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
สวัสดีครับก็
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อไผ่ครับผมก็เป็นสมาชิกกลุ่ม SURF SKATE AND LONGBOARD Songkla ครับ ก็คือในกลุ่มเราจะมีทั้ง SURF SKATE อ่า SURF SKATE ก็อย่างนี้นะครับพักหน้าเลี้ยวได้อย่างนี้นี่ก็ SURF SKATE แล้วก็มี longboard longboard ในที่นี้เราก็มีทั้ง longboard dance ที่เล่นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ longboard downhill freeride ด้วยนะครับเราก็เรียกว่าเราเป็น all skate ดีกว่านะครับ
อ๋อสเก็ต
หลากหลาย
อ่าที่มาการรวมกลุ่มยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่ากลุ่มนี้มันเริ่มต้นบูมจากตอนช่วงโควิดใช่ไหมครับ
เริ่มต้นจาก
SURF SKATE เริ่มดังขึ้นมา ก็จริงๆก็จะมีทีมจัดตั้งจะเป็นน้องๆอีก สามสี่ คนนะครับก็ชวนผมนี่แหละผมเหมือนถ้าถ้านับ generation เหมือนเป็น generation สองแล้วที่เข้ามากลุ่มแรกเขาเล่นกัน สามสี่ คนมีบอร์ดแค่ สอง แผ่นอ่าก็เหมือนผลัดกันป้ายยากันเองว่าเฮ้ยมีแผ่นมาอยากเล่นจังเลยเห็นฝรั่งเล่นดูในคลิปต่างประเทศแล้วดูเท่
ครับ อืม
ก็เลยซื้อซื้อกันมาลองครับช่วงนั้นแผ่น SURF SKATE ยี่ห้อยาวที่ฮิตกันตอนนี้ก็แปดเก้าพันเองตอนนั้นตอนเริ่มต้น แล้วก็กลุ่มค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับอืมสมาชิกหลักประมาณกี่คนช่วงนี้
หลักๆจริงๆเนี่ยประมาณถ้ามาเล่นทุกวันเนี่ยสี่สิบห้าสิบคนประมาณนี้ครับ
ครับแล้วก็มีน้องๆมาเรียนรู้มา
ใช่ครับ ก็สี่สิบห้าสิบนี้ก็เฉพาะพื้นที่บริเวณตรงลานจอดเมืองเก่า
คือ พื้นที่บริเวณรอนครับ
ครับจริงๆในเมืองก็มีกระจายเล่นหลายที่ครับมีตรงลานจอดรถตรงแถววงเวียนนางเงือกสำหรับ
ครับ
SURF SKATE นะครับสำหรับคนที่สนใจเล่นนะครับแล้วว่า อ่ะคำที่ผมโดนบ่อยเลยว่าเอ้ยอะไรแพงอ่าอะไรแพงครับของจริง SURF SKATE ไม่เหมือน street skate ที่เราเคยเห็นกันเมื่อก่อนที่กระโดดปุ้งปังปุ้งปังเราก็เนี่ยจะไถๆไปกับพื้นเนิบๆนะครับก็เรียกว่าค่อนข้างปลอดภัยถ้าเทียบกับสเก็ตเมื่อก่อนถ้ามันจะเริ่มอันตรายถ้าเราเริ่ม advance ขึ้นไปเองนะครับ
อืมครับผม
เบื้องต้นมันเป็นการออกกำลังกายถ้าเห็นน้องๆเล่นข้างหลังใช่ไหมครับก็บิดตัวไปบิดตัวมา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ผาดโผนมากนะครับก็เรียกว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
ครับผม เลือกไป
ครับ SURF SKATE ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากราคาค่อนข้างสูงแต่ก็ยังพอหาซื้อได้นะครับ
ครับ ครับครับอ่าทั้งกลุ่มมีกิจกรรมอะไรบ้างเร็วๆนี้ครับ
ก็จริงๆโดยกิจกรรมปกติของทางกลุ่มที่ Songkla ครับเราก็จะมี wave ramp นะครับเรามีบอร์ด demo สำหรับมือใหม่
ครับ
ที่แบบว่าเฮ้ยอยากเริ่มสนใจกีฬาชนิดนี้แล้วจะเข้ามาลองก็เรียกว่าเข้ามาลองได้ครับลานจอดรถถนนนางงามมีคนมาตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มเล่นเล่นกันถึงประมาณสี่ทุ่ม
โอ้
ครับก็มีบอร์ดให้ลองก่อนชอบไม่ชอบหลังจากนั้นก็ค่อยหาซื้อกัน
เปิด เปิดวันไหนบ้างครับ
จริงๆเรามาเล่นกันเกือบทุกวันครับจะมีคนมาเล่นหมุนเวียนทุกวันแล้วแต่ว่าบางวันเราอาจจะมีกิจกรรมพิเศษไปเล่นลงเขาแถวบ้านศรัทธากันบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับ
ทุกวันครับ อืมอ๋อครับ
กลุ่ม SURF SKATE Songkla กับสมาคมธุรกิจโรงแรมจะมีจัดงานลองเล่นครับ
ครับ
ก็เป็นงานที่ว่าลองเล่นกีฬาบอร์ดต่างๆไม่ว่าจะเป็น SURF SKATE skimboard surfboard
อืม
kite อ่าเราก็มีให้ลองเล่นในงานนี้นะครับวันที่
ครับ อ๋อ
สามสี่ เมษายนนะครับบริเวณหน้าโรงแรม
อืม
The Best Vacation
โอ
ครับ
เคไปได้
ก็สนับสนุนโดยททท
โอ้โอ้ดีจังครับ
<laughs> ครับผม
แล้วสามารถติดตามของกลุ่ม SURF SKATE Songkla ยังไงได้บ้างครับ
ก็ติดตามจะมีกลุ่มใน Facebook ครับ
เฟซบุ๊ก
SURF SKATE Songkla and Longboard
ครับ
ครับผม
โอเค ส่งมาให้ได้นะครับ
ครับ
ไม่เช้าไม่ว่าคุณจะอยู่ Hatyai หรือ Songkla หรือใกล้เคียงมาที่นี่ได้ครับไม่ผิดหวังครับ
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของ P-SAGA ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ